ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้และพี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของเรา ที่มีชีวิตอยู่แล้วก็มีชีวิตที่เชื่อฟังและทำตามพระเจ้าตลอดวันคืนชีวิตของเรา และเราก็จะมีชีวิตที่ดียอดเยี่ยมนะคะให้คุณโยเซฟอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไป นะคะ
มัทธิวบทที่ 7 ข้อที่ 7 ถึงข้อที่ 11 จงขอแล้วจะได้ จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่พวกท่าน เพราะว่าทุกคนที่ขอก็ได้ และทุกคนที่แสวงหาก็พบ ทุกคนที่เคาะก็จะเปิดให้เขา ในพวกท่านมีใครบ้างที่จะเอาก้อนหินให้ลูกเมื่อเขาขอขนมปัง หรือให้งูเมื่อลูกขอปลา เพราะฉะนั้นถ้าพวกท่านเองผู้เป็นคนบาปยังรู้จักให้ของดีแก่ลูกของตน ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด พระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์จะประทานสิ่งดีแก่พวกท่านที่ท่านขอต่อพระองค์ เยเรมีย์บทที่ 33 ข้อที่ 3 จงทูลเราและเราจะตอบเจ้า และเราจะบอกสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ซึ่งเจ้าไม่รู้นั้นแก่เจ้า ยอห์นบทที่ 15 ข้อที่ 7 ถึงข้อที่ 8 ถ้าพวกท่านติดสนิทอยู่กับเรา และถ้อยคำของเราติดสนิทอยู่กับท่านแล้ว ท่านจะขอสิ่งใดที่ท่านปรารถนาก็จะได้สิ่งนั้น พระบิดาของเราทรงได้รับเกียรติเพราะเหตุนี้ คือเมื่อพวกท่านเกิดผลมากและเป็นสาวกของเรา มัทธิวบทที่ 16 ข้อที่ 18 ถึงข้อที่ 19 เราบอกท่านว่าท่านคือเปโตร และบนศิลานี้เราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้ และพลังแห่งความตายจะมีชัยต่อคริสตจักรไม่ได้ เราจะมอบลูกกุญแจต่างๆแห่งแผ่นดินสวรรค์ไว้ให้แก่ท่าน สิ่งใดที่ท่านกล่าวห้ามในโลก สิ่งนั้นก็จะถูกกล่าวห้ามในสวรรค์ และสิ่งใดที่ท่านกล่าวอนุญาตในโลก สิ่งนั้นก็จะได้รับอนุญาตในสวรรค์ ลูกาบทที่ 10 ข้อที่ 17 ถึงข้อที่ 19 สาวก 72 คนนั้นกลับมาด้วยความยินดีทูลว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า แม้แต่พวกผีก็อยู่ใต้บังคับของพวกข้าพระองค์ โดยพระนามของพระองค์ พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า เราเห็นซาตานตกจากฟ้าเหมือนฟ้าแลบ นี่แน่เราให้พวกท่านมีสิทธิอำนาจเหยียบงูร้ายและแมงป่อง และให้มีอำนาจยิ่งใหญ่กว่าฤทธานุภาพของศัตรูนั้น ไม่มีอะไรจะทำอันตรายพวกท่านได้เลย ยอห์นบทที่ 20 ข้อที่ 21 ถึงข้อที่ 23 พระเยซูตรัสกับพวกเขาอีกว่า สันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลาย พระบิดาทรงใช้เรามาอย่างไร เราก็ใช้พวกท่านไปอย่างนั้น เมื่อพระองค์ตรัสอย่างนั้นแล้ว จึงทรงระบายลมหายใจเหนือพวกเขา และตรัสกับเขาว่า จงรับพระวิญญาณบริสุทธิ์เถิด ถ้าพวกท่านอภัยบาปของใคร บาปของพวกเขาก็จะได้รับการอภัย ถ้าพวกท่านไม่อภัยบาปใคร บาปของพวกเขาก็จะไม่ได้รับการอภัยครับ
ค่ะขอบคุณมากนี่คือพระคำของพระเจ้าที่เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะวันนี้เราก็จะพูดในหัวข้อที่บอกว่าจงอธิษฐานเถิดหรือจงขอแล้วจะได้ก็อยู่ในมัทธิวบทที่7ข้อที่7นะคะเป็นข้อคัมภีร์หลักจงขอแล้วจะได้จงหาแล้วจะพบจงเคาะแล้วจะเปิดแก่ท่านพระวจนะคำของพระเจ้านะคะได้ท้าทายคริสตจักรหรือว่าคริสเตียนให้เราอธิษฐานขอหาเคาะนะฮะ หลายคนก็คงจะใช้ความพีนี้บ่อยแต่ว่าเอาจริงๆเราอธิษฐานจริงจังเหมือนที่พระเจ้าท้าทายเราไหมจงขอแล้วจะได้จงหาแล้วจะพบจงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่านพระเจ้าต้องการที่จะให้เราอธิษฐานหากปราศจากการอธิษฐานของคริสเตียนจะบอกให้พระเจ้าจะไม่ได้สนใจไม่ใส่ใจกับความรอดของมนุษย์เลยพระคำของพระเจ้าจึงท้าทายเราว่าเราต้องเป็นคนที่อธิษฐานอยู่เสมอขอหาเคาะอยู่เสมอ พระเจ้าต้องการที่จะเร่งเร้าให้เราอธิษฐานเพราะว่ามันจะมีการเพิ่มพูนความรอดคนก็จะรอดเพิ่มแล้วก็คำตอบก็จะมาพระเจ้าเป็นพระเจ้าเป็นผู้พิพากษาและเป็นผู้ตั้งกฎหมายเองและพระองค์สามารถที่จะยกโทษหรือสามารถระงับพระพิโรธของพระองค์เองก็ได้ไม่จำเป็นต้องขอให้เราอ้อนวอนนะคะแต่พระเจ้าเป็นผู้ตรากฎหมายเช่นเดียวกันว่าถ้าไม่มีการอธิษฐานพระเจ้าก็จะไม่ตอบแม้ว่าพระเจ้าจะเป็นผู้ที่ตรากฎหมายแต่พระเจ้าก็ให้เราให้เห็นความสำคัญในกฎหมายอีกกฎหมายหนึ่งก็คือต้องมีการอธิษฐานพระคำของพระเจ้าเป็นกฎหมายของพระเจ้าพระคำของพระเจ้าเป็นกฎเกณฑ์ของพระเจ้าที่เราจะได้รับมรดกหรือได้รับตามพระสัญญา พระเจ้าจะไม่ได้ทำอะไรตามที่พระองค์ได้ทรงเขียนไว้บันทึกเอาไว้ถ้าพระองค์ได้สัญญาอะไรถ้าเราใส่ใจสนใจเราก็ทำตามเราจะได้รับมรดกนั้นเราทุกคนมีพระสัญญาของพระเจ้ามีกฎหมายมีกฎเกณฑ์ของพระเจ้าที่เราจะรับมรดกนะ พระคำของพระเจ้าบอกว่ากฎหมายกฎเกณฑ์ของพระเจ้ารอบคอบฟื้นฟูจิตใจและจิตวิญญาณทำให้คนรู้น้อยมีปัญญาทำให้คนอธิษฐานได้รับคำตอบเมื่อพระองค์สั่งให้เราอธิษฐานนั้นพระองค์ก็ทรงสัญญาจะตอบคำอธิษฐานด้วยถ้าพระเจ้าไม่ได้ทรงคิดจะตอบเราพระเจ้าก็คงจะไม่สัญญาคงไม่สั่งให้เราอธิษฐานแบบเลื่อนลอยขอไปทีหรือไม่ได้ใส่ใจคำอธิษฐานของเราพระเจ้าบอกให้เราอธิษฐานก็คือพระเจ้าจะตอบก็คือพระเจ้าจะสนใจเรื่องความรอดเรื่องความเชื่อเรื่องการที่เราดำเนินชีวิตตามพระคำของพระเจ้า พระคำของพระเจ้ามีเงื่อนไข ไม่ใช่เราอ่านและเราไม่มีภาคปฏิบัติเมื่อเราอ่านก็ให้เราที่จะใส่ใจสนใจดีๆว่าพระเจ้าสั่งอะไรพระเจ้าพูดอะไรพระเจ้าเตือนอะไรนะคะพระเจ้าให้เราประพฤติปฏิบัติตามอย่างไรและการขอทุกครั้งเราก็ต้องขอโดยพระนามพระเยซูคริสต์นะคะต้องผ่านลายเซ็นนี้ถ้าไม่ผ่านนะคะเราก็จะไม่สามารถที่จะได้รับคำตอบสรรเสริญพระเจ้า สิ่งใดที่ท่านทั้งหลายจะขอในนามของเรา เราจะกระทำสิ่งนั้นเพื่อว่าพระบิดาจะทรงได้รับเกียรติอันยิ่งใหญ่ทางพระบุตรสิ่งใดที่ท่านขอในนามของเราเราจะกระทำสิ่งนั้นถ้าท่านทั้งหลายเข้าสนิทอยู่ในเราและถ้อยคำของเราฝังอยู่ในท่านแล้วท่านจะขอสิ่งใดที่ท่านปรารถนาก็จะได้สิ่งนั้นในยอห์นบทที่15ข้อที่7ไม่มีเงื่อนไขสักข้อในคำสัญญาที่เราจะไม่ได้รับคำตอบพระเจ้ามีแต่จะให้เราได้รับคำตอบถ้าเราติดสนิทถ้าเรามีความสัมพันธ์ถ้าเราเป็นคนที่พูดคุยสนทนาแล้วก็มันก็เกี่ยวข้องกับการอธิษฐานการสื่อสารการสนทนากับพระเจ้านะเป็นการอธิษฐานด้วยเป็นการที่เราสามัคคีธรรมกับพระเจ้านะ เหมือนพ่อแม่ลูกนะคะคุยกันก็ต้องขอนั้นขอนี้พ่อแม่อยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้อยากจะทำแบบนั้นแบบนี้ลูกๆก็คงจะมีเรื่องที่จะขอจากพ่อแม่จริงไหม เพราะฉะนั้นพระเจ้าก็ไม่ได้แปลกใจที่เราจะขอที่เราจะอ้อนวอนที่เราจะเข้ามาแล้วก็ขอสิ่งนั้นสิ่งนี้จากพระองค์พระองค์ต้องการเพราะว่าพระองค์เป็นพระบิดาในสวรรค์พระองค์ทรงครอบครองพระองค์มีมรดกเยอะแยะให้กับเราและที่สำคัญกว่านั้นก็คือพระเจ้ารักมนุษย์พระเจ้ารักเรา เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงท้าทายให้เราเข้ามาหาพระเจ้า ถ้าเราเข้าติดสนิทอยู่ในพระคริสต์และให้พระคำของพระองค์อยู่ในใจเราถ้าเราขอด้วยความเชื่อด้วยความจริงใจก็หมายความว่าจะมีคำตอบจากพระเจ้าแน่นอนถ้าพระเจ้าได้ทรงมอบความรับผิดชอบอันใหญ่ให้แก่คริสตจักรถ้าเราไม่มีคำตอบนะคะก็คือคริสตจักรไม่ได้อธิษฐานถ้าคริสเตียนไม่มีคำตอบก็คือคริสเตียนไม่ได้อธิษฐานไม่อยู่ในกติกาไม่อยู่ในเงื่อนไขของพระเจ้านั่นเอง ไม่ใช่ว่าพระเจ้าไม่รับผิดชอบไม่ใช่ว่าพระเจ้าล้มเหลวแต่พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ต้องการให้เรามีเงื่อนไขก็คือ เราจะต้องทำตามพระสัญญาของพระเจ้าคือพระเจ้าบอกให้เราทำอะไรจงขอแล้วจะได้จงหาแล้วจะพบจงขอแล้วจะเปิด ถ้าไม่ขอก็คือก็ไม่ได้คำตอบทั้งขอทั้งหาทั้งเคาะแต่ต้องเริ่มจากการขอก่อน ไม่ใช่ไปหาก่อนไม่ใช่ไปเคาะก่อนผิดขั้นตอนต้องติดกระดุมให้มันถูกต้องตั้งแต่เม็ดแรกเม็ดที่หนึ่งก็คือต้องขอเม็ดที่สองก็คือต้องหา เม็ดที่3ก็คือลงมือปฏิบัติตามพระคำตามที่พระเจ้าประทานสิ่งเหล่านั้นให้กับเรา พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ให้เรารับผิดชอบนะคะ ก็คือให้เราอธิษฐานนี่แหละอธิษฐานได้ ก็หาได้อธิษฐานได้ก็พบได้อธิษฐานได้ก็มีคำตอบแล้วเราก็จะมีภาคปฏิบัติถ้าเราไม่มีการอธิษฐานก็แสดงว่าเราไม่ได้รับผิดชอบความเชื่อของเราความรอดของเราไม่รับผิดชอบคำถ้อยคำของพระเจ้าที่พระเจ้าบอกเราให้ขอหาเคาะเป็นคำสัญญาอันบริสุทธิ์ของพระเจ้านะคะขายกับว่าพระเจ้าเนี่ยทรงยื่นคทาหรือพระราชอำนาจมอบให้กับคริสตจักร พระเจ้ากำลังให้คทากับเราให้สิทธิอำนาจกับเรามอบให้กับคริสตจักรเพราะฉะนั้นคริสตจักรจะต้องเป็นผู้ที่จะรับคทานั้นยื่นรับคทานั้นให้คริสตจักรที่จะใส่ใจสนใจสิ่งที่พระเจ้ามอบให้คริสเตียนต้องใส่ใจสนใจที่พระเจ้ามอบอำนาจให้กับเรามอบอาวุธมอบคทามอบกุญแจให้กับคริสตจักรคริสตจักรก็เลยมีอำนาจที่จะทำตามแผนการของพระเจ้าให้มันสำเร็จในโลกใบนี้คริสเตียนที่อธิษฐานเราจะได้รับคำตอบเราจะได้อยู่ในแผนการของพระเจ้าตลอดการที่เราอยู่ในโลกใบนี้พระเจ้าจะทรงนำเมื่อเราขอหาขอพระเจ้าจะอวยพรเรานะคะเพราะฉะนั้นทำไมพระเจ้าเชิญเราสั่งเราเร่งเร้าเราให้เราอธิษฐานเพราะมันเป็นคำสัญญาอันบริสุทธิ์ของพระเจ้าเมื่อเราทำพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะตอบพระเจ้าทำส่วนของพระเจ้าเราก็จะต้องทำส่วนของเรา พระเจ้าเป็นผู้ตัดสินเหตุการณ์ในโลกเป็นผู้วางแผนการเป็นผู้ตั้งกฎเกณฑ์แต่การที่จะทำให้แผนการของพระเจ้าสำเร็จนั้นก็พระเจ้าก็ทรงมอบให้เป็นหน้าที่ของคริสตจักรในโลกนี้หรือผู้เชื่อทุกคนพระเจ้าปรารถนาจะประทานตำแหน่งอันสูงส่งให้กับคริสตจักรเราก็ทราบดี แต่ตำแหน่งนี้มีทั้งอำนาจแล้วก็มีความรับผิดชอบหนักมีอำนาจมากแล้วก็มีความรับผิดชอบหนักเหมือนกันมัทธิวบทที่16ข้อ18ถึง19ก็พูดกับเรา ฝ่ายเราบอกท่านว่าท่านคือเปโตรและบนศิลานี้เราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้ และพลังแห่งความตายจะมีชัยต่อคริสตจักรก็หาไม่ได้ เราจะมอบลูกกุญแจสวรรค์ให้ไว้แก่ท่านท่านจะกล่าวห้ามสิ่งใดในโลกสิ่งนั้นก็จะถูกกล่าวห้ามในสวรรค์เมื่อท่านจะกล่าวอนุญาตสิ่งใดในโลกสิ่งนั้นก็จะกล่าวอนุญาตในสวรรค์ด้วยโอ้ดูสิคำว่ากล่าวห้ามก็คือมันเกี่ยวข้องกับการอธิษฐาน เมื่อคริสเตียนอธิษฐานขอสิ่งนั้นห้ามสิ่งนั้นสิ่งนี้จากพ่อของเราจากพระเจ้าของเราพระเจ้าจะตอบพระเจ้าจะอนุญาตถ้าพระเจ้าอนุญาตจากสวรรค์มันก็เกี่ยวข้องกับพระเจ้านะคะกำลังอนุญาตบางสิ่งบางอย่างที่เราอุทธรณ์ที่เราขอมันจะปรากฏที่โลกนี้มันจะปรากฏกับคนที่อธิษฐานคริสตจักรใดที่ใส่ใจสนใจเรื่องการอธิษฐานคริสตจักรนั้นจึงได้รับพระพรได้รับสิ่งที่สวรรค์อนุญาต และในพระคำของพระเจ้าถ้าเราไปศึกษาในลูกาบทที่10ก็จะพูดเรื่องสิทธิอำนาจที่พระเจ้ามอบให้กับผู้เชื่อให้กับคริสตจักรเราต้องใส่ใจสนใจและเราต้องอธิษฐานเมื่อเราอธิษฐานเราจะเป็นตามพระคำของพระเจ้าในลูกานี้ดูเถิดเราได้ให้พวกท่านมีอำนาจเหยียบงูร้ายและแมลงป่องและมีอำนาจใหญ่ยิ่งกว่ากำลังของศัตรู ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดจะทำอันตรายแก่ท่านได้เลย พระเยซูตรัสกับเขาอีกว่าสันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิดพระบิดาทรงใช้เรามาฉันใดเราก็จะใช้ท่านทั้งหลายไปฉันนั้นครั้นพระองค์ตรัสดังนั้นแล้วจึงทรงระบายลมหายใจออกเหนือเขาตรัสกับเขาว่าจงรับพระวิญญาณบริสุทธิ์เถิดถ้าท่านทั้งหลายยกความบาปผิดผู้ใดความบาปผิดนั้นจะถูกยกเสียและถ้าท่านจะให้ความผิดบาปติดอยู่กับผู้ใดความผิดบาปก็ติดอยู่กับผู้นั้นนี่คือสิ่งที่พระเจ้าจะทำในคริสตจักรเรากล่าวห้ามสิ่งใดก็ได้โดยเฉพาะกล่าวห้ามไม่ให้มารซาตานมายุ่งกับเรากล่าวห้ามนะสิ่งที่เป็นคำสาปคำแช่งหรือความบาปหรือความชั่วร้ายต่างๆที่ดกดื่นในโลกนี้พระเจ้าบอกว่าพระเจ้ายินดีพระเจ้าเห็นดีพระเจ้าร่วมมือกับเราแน่นอนพระเจ้าจะอนุญาตจากสวรรค์ลงมาเลยทีเดียวเมื่อเราขอเมื่อเราใช้สิทธิอำนาจนั่นเองถ้าคริสเตียนอธิษฐานท่านกำลังใช้สิทธิอำนาจท่านจะมีอำนาจเหยียบงูร้ายแล้วก็แมงป่องและมีอำนาจใหญ่ยิ่งกว่ากำลังของศัตรู ถ้าเราไม่อธิษฐานเราก็จะเป็นคริสตจักรที่ไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชคริสเตียนที่ไม่อธิษฐานก็เช่นเดียวกัน ก็จะไม่มีฤทธิเดชฤทธิเดชจะไม่ทำงาน การอธิษฐานของเรากำลังปลุกเร้าพระวิญญาณที่เราได้รับเข้ามาในชีวิตของเราคือผู้ที่เป็นใหญ่อยู่ในเราแต่ถ้าเราไม่อธิษฐานนะคะพระองค์ก็จะไม่เคลื่อนไหวแต่ถ้าคริสเตียนอธิษฐานเมื่อไหร่เรากำลังร่วมงานกับพระวิญญาณเรากำลังใช้ฤทธิเดชนั่นเองอธิษฐานเมื่อไหร่เรากำลังใช้สิทธิอำนาจเมื่อนั้นเพราะฉะนั้นคริสเตียนมีฤทธิเดชคริสเตียนมีสิทธิอำนาจเมื่อคริสเตียนอธิษฐาน จงใช้ฤทธิเดชจงใช้สิทธิอำนาจอย่าไปขี้เกียจอธิษฐานเพราะมารซาตานไม่ได้กลัวคำว่าเป็นลูกแต่ไม่ได้ใช้สิทธิอำนาจไม่เราจะไม่เป็นคริสเตียนที่นอนหลับทับสิทธิ์ ทั้งๆที่เรามีสิทธิ์แต่เราก็ไม่ใช้สิทธิ์ ทั้งๆที่เรามีอำนาจแต่เราไม่ได้ใช้อำนาจไม่ได้ใช้อำนาจกับมนุษย์ไม่ได้ใช้อำนาจแบบผิดๆนะคะแต่เราใช้สิทธิอำนาจที่จะปราบผีมารซาตานทำลายความบาปความชั่วไม่ให้มารซาตานเนี่ยเคลื่อนไหวหรือโจมตีเราฝ่ายเดียวหรือบุกรุกโลกมารซาตานก็อาละวาดผู้คนมากมายเดี๋ยวมันก็โยนสิ่งนั้นสิ่งนี้มาให้มันโยนมาแต่ละอย่างในมีแต่สิ่งที่แย่ๆโยนความบาปผีเหล้าผีบุหรี่สิ่งเสพติดผีล่วงประเวณีผีโสโครกผีลามกสกปรกสื่อต่างๆในโลกใบนี้ที่เราแยกแยะไม่ได้ก็ทำให้เรามีแต่ความกลัว หลายคนดูสื่อจนไม่อยากจะใช้ชีวิตในโลกนี้ หลายคนนะเด็กวัยรุ่นหลายคนดูสื่อจนมีโรคซึมเศร้าอันนี้ก็อยากได้อันนี้ก็อยากได้อันนี้ก็อยากได้แต่เราก็ยังไม่ได้สักอย่างก็เลยเครียด วิญญาณที่หลงไหลกับโลกเป็นวิญญาณที่ลักฆ่าและทำลาย มันเอาเหยื่อมาล่อไงคะทำให้คนมากมายนี่เครียดกับเหยื่อต่างๆความปรารถนาที่ผิดๆเราถูกติดกับดักของมารซาตาน เรากำลังเจอ กับดักและหลุมพรางเพราะฉะนั้นในโลกใบนี้มีกับดักและหลุมพรางเยอะแยะ ดูดีแต่พอไปแตะต้องเท่านั้นแหละก็เป็นคำสาปเป็นคำสาปคำแช่งทั้งที่มนุษย์ก็รู้นะคะว่าอะไรควรไม่ควรแต่ก็ยังทำอยู่ก็เพราะว่าเรายังไม่ได้พึ่งพาพระเจ้าไม่ได้อธิษฐานไม่ได้ใช้ฤทธิเดชเราจึงตกเป็นเหยื่อเราจึงตกเป็นทาสของบาปกิเลสตัณหา หรือนะคะสิ่งต่างๆในโลกใบนี้เราต้องขอพระเจ้าให้สันติสุขกับเราให้ฤทธิเดชกับเรา เราต้องขับผีให้ตัวเองเราต้องอธิษฐานขับผีให้ชาวบ้านเราต้องอธิษฐานเพื่อตัวเราเพื่อเราจะเข้มแข็งในพระเจ้าเติบโตเพื่อเราจะมีฤทธิเดชในการที่จะบังคับผีบังคับสิ่งที่ชั่วร้ายออกไปจากชีวิตของเราเมื่อคืนก็ประทับใจคุณลุงคนหนึ่งที่บอกว่า ตั้งแต่ผมมาเป็นคริสเตียนผมเลิกบุหรี่ผมเลิกเหล้าผมไม่ยุ่งกับสิ่งเหล่านั้นถ้าเราไม่รักตัวเราเองจะมาให้พระเจ้ารักเราได้ยังไง เราก็ต้องทำส่วนของเรานี่คือสติปัญญาที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะให้แต่พระเจ้าทำให้เราจะให้แต่พระเจ้ารับผิดชอบทุกอย่างไม่ได้แม้ว่าพระเจ้าจะมีฤทธิ์เดชพระเจ้าก็ต้องให้เรามีส่วนร่วมหรือตอบสนองรับผิดชอบตัวตนของเราด้วย การกินข้าวกินอาหารเรายังต้องกินเอง พระเจ้าไม่ได้มาป้อนเรานะคะเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องรู้ว่าพระเจ้าจะสร้างเราด้วยพระเจ้าต้องการให้เราตอบสนองพระเจ้าต้องการที่จะให้เราเนี่ยแสดงความจริงใจความรักต่อพระเจ้านะคะเมื่อเราอธิษฐานเมื่อเราเชื่อฟังและทำตามพระวจนะ พระเจ้าจะเสริมกำลังเราพระวิญญาณบริสุทธิ์จะสวมทับและเราก็จะไปต่อได้เราจะมีสันติสุขติดตามพระเจ้าแบบไม่ต้องทุรนทุรายติดตามพระเจ้าโดยสันติสุขเพราะว่าเราเชื่อมต่อเราติดสนิทเราเข้าสนิทอยู่ในพระคริสต์เรามีพระคำของพระเจ้าดำรงอยู่ในใจในวิญญาณของเราเรามีฤทธิเดชเมื่อเราอธิษฐานนี่คือสิ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบพระเจ้าให้สิทธิอำนาจกับผู้เชื่อพระเจ้าต้องการให้เราเป็นคริสเตียนที่ไม่ใช่เป็นคริสเตียนที่ขอไปทีเป็นคริสเตียนไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชไม่มีอำนาจ <laughs> พูดหนักกว่านั้นก็คือไม่มีน้ำยามันจะสั่งเราทำบาปก็ได้มันจะควบคุมเราทำตามโลกก็ได้มันจะนะสั่งซ้ายซ้ายขวาไม่ใช่เราต้องสั่งมารสิคะ ถ้าเราจะสั่งมารได้เราจำเป็นต้องติดสนิทแล้วก็มีชีวิตที่เชื่อฟังพระคำมีถ้อยคำของพระเจ้าดำรงในชีวิตแล้วก็มีกติกาก็คือเราจำเป็นจะต้องใช้ฤทธิเดชคือการอธิษฐานเราจะมีฤทธิเดชได้ยังไงก็คือเราจำเป็นจะต้องอธิษฐานขอหาเคาะนะคะ สิ่งของในโลกนี้ทุกอย่างในโลกนี้มันมีเจ้าของที่ไม่พึงประสงค์ที่จะให้เราได้รับได้ครอบครองได้มรดกมารซาตานมันเป็นผู้ขโมยแล้วก็ยึดเอามาตั้งแต่สวนเอเดนมันครอบครองสิ่งนั้นสิ่งนี้ทั้งๆที่มันก็ไม่ใช่เจ้าของโลกตัวจริง มันเป็นพวกที่ขโมยสิทธิ์ละเมิดสิทธิ์เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเข้าใจพระวจนะเข้าใจเกี่ยวข้องกับแผนการแผนงานของพระเจ้าว่าทำไมพระเยซูคริสต์จึงเข้ามาในโลกและทำไมต้องมีคริสตจักรและคริสตจักรจะต้องทำหน้าที่คริสเตียนที่อยู่ในคริสตจักรคือกลุ่มชนที่พระเจ้าทรงเลือกสรรและเราจะต้องใช้ต้องรับคาถาจากพระเจ้ารับคำสั่งจากพระเจ้ารับสิทธิอำนาจจากพระเจ้าพระเจ้าให้อาวุธกับเราให้ตำแหน่งกับเราให้อำนาจกับเราเราต้องรับผิดชอบ รับผิดชอบที่จะลุกขึ้นในการอธิษฐานเอาจริงเอาจังรับผิดชอบในการที่จะทำงานของพระเจ้า ติดสนิทกับพระเจ้า เป็นเจ้าสาวจะต้องมีความสัมพันธ์กับเจ้าบ่าวสิคะเราก็ต้องฟังด้วยว่าเจ้าบ่าวเขาก็ต้องการเจ้าสาวที่บริสุทธิ์ไม่ใช่ว่าเราไปจะแต่งงานอยู่แล้วเราก็ยังไปมั่วไปหมดไปหลงละเลงไปรักคนนั้นรักคนนี้ไปนอกใจไปทำไม่ดีไม่ดี วันนี้เราต้องเข้าใจนะคะ เราเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์เราเป็นที่รักของพระเยซูคริสต์เราต้องเชื่อฟังพระเยซูคริสต์เจ้าสาวต้องเชื่อฟังเจ้าบ่าว นะคะเราเป็นอวัยวะของพระเยซูคริสต์เราจำเป็นจะต้องเข้าใจในหลักการนี้ด้วยเพราะฉะนั้นก็อย่าเขาเรียกว่าอย่าขี้เกียจในการที่จะสร้างความสัมพันธ์กับคริสตจักรหรือสร้างความสัมพันธ์กับพระคริสต์โดยการที่เราติดสนิทโดยการที่เราอธิษฐาน เพราะฉะนั้นก็พระเจ้าปรารถนาที่จะให้เราครอบครองร่วมกับพระองค์พระองค์จะชื่นชมยินดีเมื่อเราขอสิ่งนั้นสิ่งนี้เมื่อเราดีดากับพระเจ้าเมื่อเรามีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมกับพระเจ้าพระเจ้าโปรดปรานเราแน่นอนพระเจ้าจะมีคำตอบพระเจ้าจะมีรางวัล นะถ้าคริสตจักรไม่อธิษฐานก็คือไม่รับผิดชอบการดำเนินชีวิตที่มีฤทธิเดชมีสิทธิอำนาจการที่เราไม่อธิษฐานก็คือเราไม่ได้ปราบบาปปราบมารปราบศัตรูที่มองไม่เห็นก็คือมารซาตานวันนี้ขอให้เราลุกขึ้นในการที่จะใช้สิทธิอำนาจข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรชีวิตของเราที่เราจะโอ้โปรดจะข้าฟังพระคำของพระเจ้าพระสัญญาอันบริสุทธิ์ของพระองค์ที่พระองค์ตรัสกับลูกของพระองค์คริสตจักรของพระเจ้าว่าให้เราจงขอแล้วก็จงหาและจงเคาะ สิ่งที่เราจะต้องทำอันดับแรกก็คือเราจำเป็นจะต้องติดสนิทกับพระเจ้าจนเราต้องอธิษฐานและก็มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับพระเจ้าเราจะขอจากพระเจ้าเราจะทำสิ่งที่พระเจ้าให้เราทำนี่คือความรับผิดชอบของลูกของพระเจ้าขอพระองค์อวยพรเราที่เราจะลุกขึ้นใช้สิทธิอำนาจที่เราจะลุกขึ้นในการอธิษฐานที่เราจะลุกขึ้นในการที่จะพระองค์จะรับผิดชอบหน้าที่ที่พระเจ้าให้กับเรา และเราจะเห็นฤทธิเดชเราจะเห็นสิทธิอำนาจของพระเจ้าทำงานผ่านเราผ่านคริสตจักรและจะมีคำตอบมากมายมาถึงเราแน่นอนให้เรามีความเชื่อ ในพระวจนะในสิ่งที่พระเจ้าสั่งเราเรามอบชีวิตของเราให้กับพระเจ้ามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
เจ้าไว้พระพรเต็มและล้นในชีวิตนะคะสวัสดี
พระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะเจ้าขอพระเจ้าเสริมกำลังเรี่ยวแรงและปกป้องคุ้มครอง
เจ้า พรนะคะพี่น้องทุกท่านเมนอาเมน
อาเมนอาเมน
ให้เสริม
ฮาเลลูยา